สวัสดีครับ วันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็วันนี้นะครับได้เปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ เอาหอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งตัวเล็กตัวใหญ่ครับมาผสมกันแล้วก็ให้อาหารนะครับ วันนี้เรามีเม็ดตำลึงนะครับที่สุกแล้วนะครับนำมาให้หอย ดูสิครับว่าหอยจะกินหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ลองดูนะครับให้ดูบริเวณรอบๆบ่อนะครับ ก็จะเห็นหอยเชอรี่สีทองนั้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเขากินลูกตำลึงนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นหอยตัวเล็กนะครับ กัดกินนะครับ อาหารที่เราให้ไว้นะครับ อยู่บริเวณขอบๆก็จะมีนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ หอยก็จะมีโอกาสนะครับที่จะไข่ได้เร็วนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ ก็จะเห็นดำๆนะครับ เป็นคราบเป็นคราบนะครับ ก็นั่นคือครับหอยที่เขาคายเศษอาหารออกมา ก็จะเป็นสีดำนะครับทำให้เศษอาหารเหล่านี้นะครับที่คายออกมานะครับ เกาะบริเวณเปลือกหอยนะครับ ก็จะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ เปลือกหอยก็จะเป็นตะไคร่น้ำได้ง่ายครับฉะนั้นนะครับเราก็หมั่นดูแลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ อย่าให้น้ำเขียวหรือน้ำขุ่นหมองเกินไปนะครับ เพื่อรักษาสมดุลของหอยด้วยนะครับครับสำหรับแล้วแหละใครหลายๆคนนะครับ ที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอยู่แล้วนะครับ ถามว่าใบตำลึงนะครับ หอยกินได้ไหมแล้วก็หมากของตำลึง ลูกตำลึงนะครับ หอยกินได้ไหมนะครับ ก็นี่ครับคลิปคลิปนี้ครับตอบโจทย์นะครับว่าหอยนะครับสามารถกินได้นะครับนะครับก็ถือว่ากินได้เหมือนกันนะครับโดยสังเกตในคลิปที่แล้วที่ผมทำไปการเลี้ยงหอยในกระมังนะครับ ผมได้ใช้ใบตำลึงนะครับ ให้หอยกินนั้นหอยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับพอสมควร คลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมทำนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับว่า เราสามารถเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองด้วยเม็ดตำลึงได้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ หอยก็กินกันกินกันพอสมควรนะครับ นี่หอยตัวเล็กนะครับ ก็จะว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำซึ่งรอการขยายพันธุ์นะครับ ก็ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อไซส์รวมนะครับ ก็มีตัวเล็กนะครับ ไซส์เหรียญสลึงเหรียญบาท นะครับ แล้วก็ เหรียญสิบบาท แล้วก็พ่อแม่พันธุ์อยู่ด้วยกันเลยทั้งบ่อเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนะครับ นำหอยทุกรุ่นนะครับมารวมกันนะครับ แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ ว่า เขาจะสามารถนะครับที่จะเจริญเติบโตได้เร็วหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเล็กๆนะครับ ส่วน สำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับนั้นก็ดู การขยายพันธุ์นะครับ ว่าเขาจะ ผลิตไข่ให้เราได้เร็วหรือ ช้านะครับ ในเมื่อถ้าเขาอยู่กับ ไซส์รวมทุกไซส์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ สามารถทำ โดยนะครับ ลองผิดลองถูกนี่ครับ ก็ อยากให้เพื่อนสมาชิกนะครับ คนที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี หอยที่ไข่นะครับ แล้วก็ไม่อยากเก็บนะครับ ปล่อยให้ไข่แตกลงบ่อ แล้วก็เพาะพันธุ์เอง ไปกับ บ่อของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ลองทำดูนะครับว่า จะมีผลลัพธ์ยังไงนะครับ สำหรับเกษตรคิมหันนี่ครับ ลองทำดูแล้วนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะไม่มีผลกระทบนะครับ ไม่มีผลกระทบแน่นอน จากนั้นนะครับสำหรับหอยที่กินนะครับอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาพืชผักนะครับให้เขาเกาะนะครับ ซึ่งผมได้ จอกุหลาบนะครับ มาให้ผักนะครับ มาเป็นผักให้หอยนะครับ ก็ถือว่านะครับ เราได้ผักที่คุณภาพนะครับ จัดจัดผักให้ดีๆนะครับให้สวยๆนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกษตรคิมหันนะครับ ก็มี คำแนะนำในเรื่องการเลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับเกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ